ถ้าพี่สังเกตด,ดูทางด้านซ้ายมือกล่องสีดำเนี่ยคือตรงที่พี่ต้อง manage เองทั้งหมดเลยตั้งแต่เลือกสายแลนเสียบลั๊กไฟแต่พอพี่ขึ้นมาใช้คลาวตัวที่เป็น Platform as a Service ตัวกล่องสีขาวเนี่ยจะถูกดูแลดโดย Cloud Provider คือตัว Microsoft Azure นั่นเองตุ้ยกำลังจะบอกพี่ว่าตอนนี้ตุ้ยจะแยกอันนี้เอามาเป็น2ส,สีคือสีดำกับสีขาวแล้วตุ้ยบอกว่าสีขาวเนี่ยเดี๋ยวตุ้ยดูแลให้ถูกต้องแล้วครับ Born to Death กล่าวสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมเฟรม Born to d e v เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะฮะ ในวันนี้ครับทุกคนคือผมเนี่ยไปเจอคลิปไลฟ์คลิปหนึ่งนะที่เขาทําการบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราต้องการที่จะเซ็ต ตัว Azure App Service เนี่ยให้รองรับผู้ใช้งานจำนวนมากแล้วก็รวมถึงการสเกลในอนาคตได้เนี่ยทำยังไงได้บ้างครับก่ <c oughs> อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะทุกคนขออธิบายนิดนึงเกี่ยวกับ Azure App Service ก่อนเนาะว่ามันคืออะไรนะฮะสำหรับ Azure App Service ครับทุกคนเป็นบริการคลาวด์ออนไลน์ของ Microsoft นะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างเว็บแอปมบายแอปต่างๆเนี่ยได้จากแพลตฟอร์มอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ทำงานขึ้นงานได้อย่างรวดเร็วเลยนั่นเองครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดวันนี้เรามีไอเดียนะฮะก็เนี่ยไปเซตอัพ Azure App Service ก็สามารถใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะขยายระบบให้มันใหญ่ขึ้นหรือทําให้มันระบบมันเรียกได้ว,ว่าแบบเสถียรมากๆเลยเนี่ยในนี้เนี่ยก็มีบริการรองรับไว้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ทุกคนมันคือจุดเด่นมากๆเลยนะถ้าเกิดใครจําได้เนี่ยเมื่อหลาย10ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะขึ้นเซิร์ฟเวอร์อะไรเองโอ้โหต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะครับนี่แค่คไม่กี่คลิกไม่กี่นาทีเนี่ยก็สามารถเซตอัพตัวคลาวของเราเนี่ยให้ใช้งานได้แล้วนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาลองดูคลิปเบสแท็กฮิตตัวนี้จาก Microsoft ไปพร้อมๆกันเลยครับบอกเลยใครที่กําลังเดฟอยู่หรือว่าใครที่กําลังหาโซลูชันคลาวอยู่ห้ามพลาดนะไปดูกันสวัสดีครับทุกท่านครับพบกับอาชเบสแคมอีกครั้งนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับที่จะแนะนําว่าเครื่องมือในการสร้างเว็บแอปแบบมือโปรที่ทุกองค์กรก็ทําได้มันเป็นยังไงนะครับพบกับผมผู้ภัยกับวิพาสนะครับเป็นผู้ดําเนินรายงานแล้วก็วันนี้ผมมากับคู่หูผมเหมือนเดิมนะครับคือคุณตุ้ย อรัตัวยวีรวัชกิสุแสงครับครับผมผมวันนี้นะครับจะชวนคุณตุ้ยคุยนะครับผมมาในสวงหมวกในฐานะว่าเอะผมเป็นองค์กรระดับกลางนะครับซึ่งมี b ิ s i n e s s ขนาดกลางมีทีมงานที่ไม่เยอะมีทีมอินฟรามีทีมแอปนะครับปกติแล้วเนี่ยผมมีแบ็กโลกมีโปรเจกต์ทำเยอะแยะซึ่งโปรเจกต์เนี่ยที่ผมทำผมทำเป็น2ประเภทคือ 1. บางอย่างเป็น in house ทำเอง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือจ้างข้างนอกมานั่งทําแล้วก็นิสัยผมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยก็จะทําโดยการว่าเวลามีโปรเจกต์ปุ๊บได้ได้จ้างคนทำหรือเกตเองก็ตามแต่ผมก็จะตั้ง V M ขึ้นมาผ่านผ่านเอ่อฮิปเปอร์ไวเซอร์หลายหลักหลายยี่ห้อตั้งเป็น V M ขึ้นมาหรือก็ไปเช่าเครื่อง V M มานั่งใช้แล้วก็ดูแลตั้งแต่ฮาร์ดแวร์นะฮะ O S ซอฟต์แวร์ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดีพอรแอปเข้าไปคราวนี้ ประเด็นที่ผมเจอเนี่ยผมเจอ,เอ,อความท้าทายหลายเรื่องเช่นคนผมน้อยนะครับเรื่องการดูแลนะครับเรื่อง Cost of Maintenance เรื่องของ S L A นะครับเช่นถ้าผมต้องการจะสเกลเพิ่มมากขึ้นผมเริ่มมีประเด็น เวลาหลังๆมาเนี้ยเรื่องของ security เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมจะเช็คได้ยังไงว่า security ของผม configuration มันอยู่ในในท่าที่ถูกที่ควรหรือเปล่าผมลง patch ไม่ทันนะครับไม่ว่าจะเป็นของทั้ง Linux หรือทาง Windows เองในหลายๆครั้งผมต้องดูแลเรื่อง patch เองผมเรื่องเป็นห่วงแล้วนะครับแล้วก็กรอบกับว่างานผมเข้ามาเยอะเรื่อยๆผมก็เลยชวนคุณตุ้ยมานั่งคุยกันว่าเอ๊ได้ข่าวว่า Microsoft เองมี solution ที่ทำอะไรแบบนี้ได้ช่วยชีวิตผมทำงานได้ง่าย เป็นยังไงบ้างก็เลยชวนุณตุ้ยมานั่งคุยนะครับไอไอโซลูชันที่ว่าเนี่ยมันทำให้มันทำให้ชีวิตผมดีขึ้นยังไงบ้างครับตุ้ย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมต้องแยกก่อนนะพี่ในส่วนที่เป็นของ infrastructure นะครับกับส่วนที่เป็นตัวแอปพลิเคชันนะครับตัว p พลตฟอร์นะครับซึ่งถ้าพี่สังเกตด,ดูทางด้านซ้ายมือกล่องสีดำเนี่ยคือตรงที่พี่ต้อง manage เองทั้งหมดเลยตั้งแต่เลือกสักแดมเสียบบั๊กไฟนะครับแต่พอพี่ขึ้นมาใช้ cloud ตัวที่เป็น p l a ตฟอร์มแ a s e ซอร์วเนี่ยตัวกล่องสีขาวเนี่ยจะถูกดูแลโดย cloud provider กรคือตัว Microsoft Azure นั่นเองนะครับ อันนี้คุคน้นๆด้ยนั่นปกติแล้วฝั่งซ้ายมือเนี่ยพี่เรียกว่า on premise หรือพี่เรียกว่า v m แล้วกันพี่ทำเองทุกอย่างตั้งแต่ storage ข้างล่าง config storage networking ไล่ขึ้นมาจนถึงดูแล patch os ดูแลเรื่อง runtime app ก็ปกติตุ้ยกำลังจะบอกพี่ว่าตอนเนี้ตุ้ยจะแยกอันนี้ออกมาเป็น2ส,สีคือสีดงกับสีขาวทางด้านขวามือถูกไหมแล้วตุ้ยบอกว่าสีขาวเนี่ยเดี๋ยวตุ้ยดูแลให้ถูกต้องนะครับถ,ถ้าแบบนี้แปลว่า เดิมที่พี่เคยใช้ VM พี่ก็ไม่ได้ใช้อีกแล้วสิพี่ก็ต้องพี่ก็ต้องเปลี่ยนสิฟังฟังว่าต้องเปลี่ยนก็ก็ก็กลัวแล้วเพราะว่าพี่ต้องเทรนคนใหม่ดูแลอะไรใหม่ต้องเยอะๆด้วย อ่าครับผมคําตอบคือต้องเปลี่ยนใช่ครับพี่แต่ว่าการเปลี่ยนในที่นี้คือเปลี่ยนไปหาในสิ่งที่ดีกว่านะครับซึ่งขั้นตอนในการเปลี่ยนเนี่ยมันมันไม่ยากเลยนะครับพี่ผมลองยกตัวอย่างนะอย่างของเดิมเนี่ยออนเพมิสในการมอนิเตอร์ครับที่มอนิเตอร์ยังไงครับณปัจจุบันเวลาแอปมีปัญหา CPU เต็มอะไรอย่างเงี้ยครับพี่พี่ก็มอนิเตอร์สมมุติจากรูปที่ที่ตุ้ยเห็นกับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเนี่ยพี่ก็มอนิเตอร์เบสอยู่บน OS ของ ของที่พี่ใช้เช่น Linux พี่ก็จะมี tool s ในการ monitor ใน the way ของ Linux ที่มีหรือไม่ถ้าเป็น Windows พี่ก็จะมีวิธีการดูใช้ perfmon ในการ monitor ของพี่เองและ Layer ของ Run Time Layer ของแอปพี่ก็จะมีวิธีการ monitor พูดง่ายๆ VM ใคร VM มันถ้าอย่างรู้ห้าหน่อยพี่อาจจะมี Dashboard ตัวหนึ่งซึ่งส่ง Signal ของทุกเครื่องเอามาเป็น Dashboard ตัวเดียวกันเป็นเหมือนกับ control center แล้วก็มองภาพแบบนั้นนะครับคราวนี้พอมาเปลี่ยนเป็นของตู้ปุ๊บนั่นแปลว่า the way ที่พี่ monitor หรือวิธีที่พี่ manage ก็ต้องเปลี่ยนไปสิทยุยใช่ครับพี่ถูกต้องครับแต่ว่าพีเนี่ยง่ายมากผมพาไปดูดีกว่าพี่จะได้เห็นภาพะนะครับผมพาไปดูตัวนี้ครับตัวแอปพลิเคชันที่ผมรันเอาไว้นะครับพี่สังเกตดูนะครับมีมอนิเตอร์ดูหมดเลยตั้งแต่ HTTP e r r o r data in วิ่งมาเท่าไหร่ request มีคน request มาในแอปพลิเคชันรันเท่าไหร่ response time เป็นยังไงอยากดู CPU RAM memory นะครับดูได้หมดเลย นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเอาไปรวมจับไปรวมกันที่แดชบอร์ดเดียวกันหน้าแล้วพี่เปิดหน้าแดชบอร์ดขึ้นมา1อันแบบเท่ๆเลยนะเป็นหน้ามอนิเตอร์ใน Data Center ของพี่อ่ะได้เลยนะครับงั้นถ้าถ้าตุ้กลับไปที่หน้าจอตะเกียรครับนั้นเพื่อนเท่านผู้ชมครับท่านแปลว่าใไไนอ้หน้าจอที่เราเห็นเป็นสีขาวสีดำลบบนตุ้กลับไปอีกทีนึงนะ นั่นแปลว่าทางฝั่ง Microsoft เนี่ยมีเซอร์วิสที่ที่ว่าเป็นแพลตฟอร์ม a s a Service เนี่ยเราแยก2ส่วนออกจากกันส่วนสีขาวเนี่ยตั้งแต่ Storage, Hardware, Networking, OS นะครับ Hypervisor, Run Time เนี่ย Microsoft Take Care ให้แล้วก็เวลาส่วนสีดำา2อย่างคือ Data นะครับเรื่อง Access แล้วก็ตัว Application ฝั่งผมเังเป็นคนดูแลอยู่เหมือนเดิมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเนื่องจากว่า Microsoft ดูแลไอ้สีขาวทั้งหมดแก๊งตะกี้ให้เนี่ยเขาก็เลยจัดการเรื่องการมอนิเตอร์เนี่ยออกมาเป็นค่อนข้างยูนิฟายยูนิฟายหมายความว่าไม่ต้องสนใจแล้วว่าเป็น Windows หรือเป็น Linux หรือเป็นแพลตฟอร์มอะไร Microsoft จัดการออกมาให้เป็นการมอนิเตอร์วิธีเดียวกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ยไอ้ที่เราเห็นตัวหน้าจอที่มันเป็นมอนิเตอร์ตะกียครับถ้าตู้กลับไปให้ดูอีีกทนนึงง่่มมัสสาารรถหือ เป็นเป็น,เ,ปนเขาเรียกว่าเป็นสัญญาลกลับมาที่ซิสเต็มที่อยู่บนออนพรีมิสได้ด้วยเหมือนกันนั่นแปลว่าผมยังสามารถทำอินทิเกชันใช้ทูสเดิมแดชบอร์ดเดิมของผมก็ได้โดยรับสัญญาลกมาจากไอ้หน้าจอพวกนี้ที่เป็นกราฟย่อยๆของตู้กลับมาก็ทําได้เหมือนกันหรือในทางกลับกันผมสามารถเอาเอา Agent เอเจนต์ไปลงที่ออน r พรี s มิสของผมหรือเป็น VM ของผมเนี่ยและส่งสัญญาขึ้นมาที่อาชัวเพื่อให้ดูแดชบอร์ดของอาชัเป็นหลักก็ได้เหมือนกัน ใช่ครับจะบอกว่าถ้าหลักเนี่ยคิดมากนะครับพี่เพราะว่าหนึ่งเนี่ยดตต์เดตัเซนเรเรามี V M เป็นร้อยเครื่องถูกไหมครับบางทีแบบอาจจะมีแบบเลคัซี่เก่าๆที่แบบอาจจะย้ายยากหรือไม่มีคนดูแลแล้วเนี้ยเราเข้าเอเจนตัวเนี้ยไปลงครับและ Signal ทั้งหมดมันจะถูกเก็บผ่านตัว a อเจนนะครับแล้วก็สูกส่งขึง้นมาบนคลาวดเป็นแดชบอร์ดสามารถ Analyze ์ดูข้อมูลได้และที่สำคัญนะครับ m i โครซอฟ t ์กชัวเราต้องบอกว่าเป็น i n t e l ลเล e n t นข่าวแล้วเรามีพวก AI มีอะไรติกอะไรพวกในเอเจนตอยู่ด้านบนเยอะมากนะครับมันก็จะมีตัวแบบเทรดดิเท็ชันอะไรอย่างเงี้ยพี่สามารถแบบดูด้านบนได้ได,ไดงั้นก็คือสรุปว่ามอนิเตอร์เนี่ยเปลี่ยนนะครับแต่แต่ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนไปเลยนะครับเปลี่ยนไปในทางที่ง่ายกว่าแต่สามารถทำอินทิเกชันกันแบบเดิมก็ได้คราวนี้เรื่องของของสเกลเ i t y บล่ะเรื่องสเกลครับยปกติเวลาพี่สเกลอะ่ะ เช่นพี่ดูแล้วว่า CPU ของพี่เต็มเยอะพี่ก็ไปนั่ง assign CPU assign RAM เข้าไปใหม่ถูกไหมครับถ้าเป็นเป็นเป็น VM แต่ถ้าเป็นเครื่องที่เป็น bare metal เป็นเครื่อง VM เออเป็นเครื่องเขาเรียกอะไร bare metal เลยเนี่ยพี่อาจจะต้องรีบูตเครื่องเพิ่มลงเพิ่มแรมนี่คือการ scale up แต่ถ้า scale out ถ้าพี่ต้องการ2เครื่องในการทํางานด้วยกันงานนี้งานงอกเลเพราะว่าพี่ต้องคอนฟิกเน็ตเวิร์กต้องมีโหลดบาลานเซอร์ ของตุ้ยทำงานยังไงเพราะว่าตุ้ยดูแลดูแลสแต็กไอชิ้นสีขาวให้พี่หมดมันยากง่ายแค่ไหนครับจริงๆจะบอกว่าง่ายง่ายสุดๆไปเลยพี่ถ้า ย้อนกลับไปภาพที่พี่เล่า,มาเมื่อกี้เราอาจจะใช้เวลาแบบบางที่อาจจะเป็นวันนะกว่าจะเซตอัพตัวโหลดบาลานเซอร์อาจจะเพิ่ม VM ็กว่าจะรอ VM เ o ็ถูกไหมครับหน่จะเรื่องแอปพลิเคชันอีกต้องติดตั้งหัวหัวใช่ไหมครัทีเนี้ยพอพี่ขึ้นมาใช้คาวครับมันจะมีคอนเซปต์เรื่องการทำสเกลเอาเนาะเพราะด้วยความที่บนคาวมันรีสอร์ทมันเยอะมากนะครับเราสามารถหยิบมาใช้ได้แบบไม่จากัดนะครับเนี่ยมีหัวข้อที่ชื่อสเกลเอาอยู่ด้านในนี้เลยนะครับมผมสามารถที่จะ บอกแค่ว่าโอเคถ้าเกิดว่า CPU ของแอปพลิเคชันนี้วิ่งเกิน50%เปเ๊บเพิ่มเครื่องอีกเครื่องหนึ่งถ้ายังไม่พออีกเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งนะครับแต่เราก็สามารถที่จะควบคุมมันได้นะครับว่าแบบให้ไหม่ให้ไม่เกินกี่เครื่องนะครับอย่างในรูปนี้ผมตั้งไว้ว่าถ้า CPU เกิน50ให้เพิ่มเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับถ้าต่ำกว่า50ก็ต้องลดลงเครื่องหนึ่งนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 1, 1> นะครับเต็มแม็กอยู่ที่3เครื่องนะครับตอนนี้มันรันอยู่เครื่องหนึ่ ผมพาไปดูหน้าเว็บนิดนึงครับหน้าเว็บผมเนี่ยมันเป็นหน้าเว็บช้อปปิ้งนะครับรันอยู่บน WordPress นะครับซึ่ง Database เนี่ยก็ใช้ตัวที่เป็น Platform อัล s e r เซอร์เหมือนกันนะครับซึ่งใครอยากดูเนี่ยสามารถไปดูในอ่าอชัเบสชมกอีพเก่าๆของเราได้นะครับอ่ะเนี่ยผมก็จะมีตัวที่เป็นตัวและคูณนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะ p r o ูฟให้ดูว่าการทำสเกลเอาเนี่ยมันง่ายขนาดไหนเดี๋ยวผมจะใช้การ ยิงโหลดเทสเข้าไปที่แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมและตัวที่ถนัดของผมนี่แหละตัวโลคัสนะครับโหลดเทสซิ่งกดสตาร์ทเข้าไปนะครับตัวนี้มันก็จะเริ่มยิงโหลดเทสเข้าไปนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยตัวแอปพอมันเริ่มแบบ CPU วิ่งเต็มร้อยเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าเครื่องเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นมาเป็น2เครื่องเป็น3เครื่องนะครับได้นั่นงั้นเดี๋ยวเรากลับมานั่งดูผลลัพธ์กันนะครับเพราะตอนนี้ที่ที่ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยก็คือเป็น instant c อเนี่ยคืสแตนต ตอนนี้ตุ้ยกำลังยิงโหลดเทสไปนั่นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ต้องถึงเรื่องสเกลเลยว่าว่าทางฝั่งตุ้ยสามารถช่วยช่วยให้ให้เรื่องการสเกลของพี่ได้ง่ายแค่ไหนเอาแค่โหลดเทสก่อนก็พอเพราะทุกวันนี้เวลาพี่โหลดเทสเนี่ยโหลดเทสค่อนข้างยากเพราะพี่ก็ต้องหาเครื่องขึ้นมาอีกหลายเครื่องเพื่อจําการจําลองในการยิงโหลดเทสบินเข้ามาถูกไหมครับแล้วก็โหลดเทสของพี่เองก็จะไม่ได้เป็นโหลดเทสของจริงเพราะว่ามันไม่ได้ยิงจาก จากข้างนอกเข้ามาจริงๆมันไม่ได้ผ่านไฟวอลนู่นนี่นั่นมามันคือเหมือนกับยิงอยู่ในเน็ติร์กวงแหวนเดียวกันฉะนั้นมันก็จะไม่ได้เทสว่าไฟวอลที่วิ่งเข้ามามันมันได้หรือเปล่าซึ่งแสดงว่าในของคลาวของอาชัวเองก็จะมีโมจูของการทำโหลดเทสอย่างง่ายๆเดี๋ยวเราลองค่อยมานั่งดูผลลัพธ์กับันทีหลังนะครับุ้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างว่ายิงไปแล้วเนี่ยจากเลขหนึ่งจะขึ้นเป็นเลขสองหรือเลขสามหรือมันมันไม่ขึ้นเลยนะครับ s อ<ช> a, <S a <S เป็นไงครับุ้ยคราวนี้อพอพี่ทำเอสเ่็ หนึ่งเนี่ยออนเพรมิสเนี่ยเราก็ต้องมีเรื่อง s อ a กำกับถูกลุ่มครับปกติเอยากที่อยากได้ s อ a ประมาณประมาณเท่าไหร่ครับในแอปพลิเคชันของพี่เอ่อของพี่เนี่ยเอาจริงๆมันอยู่ที่เงินถูกป่ะอยู่ที่ r e q u i r e m e n t เช่นเช่น Business เองมันบอกว่าต้องการ99.99 99, พี่ก็จะมีเซตให้เห็นว่าถ้า99.99 99, เองจะต้องมีโหลดบาลานเซอร์กี่เซตแล้วก็ทำทำเอ่อเขาเรียกอะไร HA กี่เทียถูกไหมแล้วก็มันขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับ requirement ของ business นะพี่อยากได้ SLA เท่าไหร่ครับปกติแล้วแอปพลิเคชันขอ,ของพี่มีมีหลากหลายตั้งแต่99.9จนถึงถึง5 9แล้วปกติพี่ทำกันเนี่ยก็ต้องมีการซื้อเครื่องมาก่อนล่วงหน้าตั้ง VM รอถูกไหมครับตั้ง VM เทียแรกรอ2เครื่องเอทียกลางรอ2เครื่องและ Database เป็น1ก้อนเหมือนเดิมแล้วก็จัดการเรื่องโหลด b a l a n c ซอร์แบบเต็มไปหมดเลยฝั่งตุ้ยทำยังไงได้บ้างทาให้พี่รู้สึก ทำงานได้ง่ายขึ้นกว่านี้ไหมครับผมจริงๆพูดถึง SLA พูด HA นะครับมันคือคอร์สที่มันต้องลงทุนมาหาศาลเนาะในส่วนนี้นะครับเซอร์วิสบน m i c o ั o f t a อ u r e เนี่ยพี่มองเป็นเป็นจิ๊กซอ์ก็ได้ครับที่มันสามารถเอามาต่อกันเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับอย่างตัวเซอร์วิสอย่างเงี้ยมันก็จะมี SLA กำกับของมันนะครับพี่อยากได้ เครื่องนี้วางอยู่ในแหลกนี้กับกําหนดได้ว่าวางอยู่แหลกนี้วางอยู่ Data Center นี้วางไว้อีก l ีเจียนหนึ่งเลยก็ได้นะครับแค่คลิกนะครับผมยกตัวอย่าง Service นึงชื่อว่า t z u r h o o s m o s t d b เป็นตัว NoSQL ของเราอะนะครับเราสามารถที่จะคลิกไปที่ t a r g e t ปลายทางได้เลยนะอย่างเช่นผมอยู่ที่ South East Asia ชียสิงคโปร์นะผมอยากให้ Database อีก Copy หนึ่งของผมเนี่ยไปอ่านได้อยู่ที่สหรัฐอเมริกาผมแค่กด คลิกไปที่สารัแล้วกดเซฟแค่นี้ผมมี2 Copy อปแล้วคนที่สารัก็ไม่ต้องวิ่งมาที่ด้านล่างด้วยและตัว sla ตรงนี้มันก็จะได้สูงขึ้นมาด้วยนั่นแปลว่าท่านผู้ฟังทางบ้านเนี่ยโฟกัสที่แอปพลิเคชันอย่างเดียวแล้วเมื่อไหร่ที่แอปพลิเคชันตัวนั้นเนี่ยต้องการ sla สูงคำว่า sla สูงมาในที่นี้ตีต่างนะครับต้องการเอาแอป,ปตัวนี้รันอยู่บนแรกแรกเดียวกันแต่2แอป,ปก็ทำได้รันอยู่คนละแรก แต่ Data c เ n t e r เดียวกันก็ทำได้โดยไม่ต้องไปยุ่งกับโหลบอลเซอร์จัดก,การให้หรือรันอยู่คนละแหลกแต่แหลกอันนั้นอยู่คนละ Data Center แต่อยู่ที่ประเทศเดียวกันก็ได้หรือแม้กระทั่งอยู่คนละแหลกแล้วแหลกที่2อ,อยู่คนละประเทศก็ยังได้เลยถูกปะใช่ครับฉะนั้นทุกอย่างก,ก็อยู่ที่การคลิกไม่กี่คลิกก็จัดก,การเองได้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ในการสเกลออกไปหรือการทำา SLA พวกนี้จะ,จะจะอยู่ในแรกเดียวกัน อยู่ในประเทศเดียวกันหรืออยู่คนละประเทศคนละรีเจนเนียก็เป็น p ปแอสเหมือนกันนะนั่นแปลว่าเวลาเราเซตอัพตอนนี้ติต่างนะครับช่วงช่วงโปรโมชั่นช่วงปีใหม่เรารู้ว่ามีแคมเปญเข้ามาเยอะเราอาจจะต้องการ HA เยอะๆเราอาจจะตั้งไว้3แหลกคนละคนละคนละโดดต้าเซ็นเตอก็ได้แต่พอหมดช่วงนั้นไปแล้ว15วันหมดเทศกาลปีใหม่หมดช่วงโปรโมชั่นอาจจะเหลือ2แหลกหรือแหลกเดียวก็ได้ ฉะนั้นมันไม่จะเป็นเหมือนกับเป็น vm ที่ผมแบบซื้อแล้วซื้อเลยใช่ไหมอ่ะโอเคคราวนี้เรื่องเรื่อง maintenance นะครับุ้ยพี่พี่ยังจำภาพที่ตุ้ยแยกเป็นสีขาวสีดำในสไลด์นันได้ถูกไหมว่า<ม>พี่พี่ทุกวันนี้พี่ยังต้องลง patch ของ os reboot os ทำ rolling update ว่าไปมี run time ตุ้ตุ้ทำอะไรให้พี่ วิธีง่ายๆนะพี่แชร์ช่ชวนพี่ไปชงกาแฟนั่งจิบอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องไม่ต้องจัดการเรื่องแพทช์ที่เป็นฝั่งสีขาวเนาะเรื่องนันทามอย่างเช่น .NET มีช่องโวใหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องไม่ต้องไปคอยกังวลเรื่องนั้นละนะครับตัว Microsoft Azure จะเป็นคนแพทช h ให้นะครับ OS มีช่องโวล i n u x มีช่องโวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีคนคอยแพทช์ให้นัานในนะครับอ่าโอเคแล้วคราวนี้เรื่องของ compatibility ล่ะหมายความว่า พี่มี2 s c e n a า i o ถ้าแอป develop ใหม่และพี่บอกว่างั้นพี่จะใช้ตัวตัวเซอร์วิตัวนี้นะครับและพี่โฟกัสแอปอย่างเดียวไอ้สีดำอยู่ข้างบนพี่ก็เขียนแอปใหม่ทําได้แต่แอปเก่าของพี่ที่รันอยู่บน VM อยู่แล้วพี่พี่เอามาใช้เองได้ง่ายๆมมันหรือมันมันยากแค่ไหนครับ รจริงๆต้องบอกว่า Microsoft Azure เราครับมันเป็นเขาเรียกเป็น Open Cloud เราลองรับ Open Source ทุกประเภทที่เป็นยอดทิตนะครับก็คือส,สญญามารถเราขึ้นมารันอยู่บน Cloud ที่เป็น Microsoft Azure ได้นะครับมไม่ว่าจะเป็นแบบ PHP Node.js อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เรามี Azure Batch EP หนึ่งด้วยครับที่ดูเรื่อง migration จากตัว on-premise ขึไปอยู่ด้านบน Azure นะครับก็สญญามารถ ดูรยละเอียดตรงนั้นได้ง,งั้นจริงๆของพี่เองส่วนใหญ่ก็ใช้เนี่ยตามตามรูปที่มีเลยเนาะก็คือเวลาจ้างเขียนก็ช่างเขียนใช้ PHP ใช้โนดใช้ Python ใช้ Eclipse แล้วก็ Ruby บ้าง Framework บ้างบางบางบางครั้งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแสดงว่าท่านผู้ชมทางบ้านหรือพี่เองเวลาจะมานั่งดูว่าจะ m o v ไปได้หรือเปล่าก็มานั่งเช็ค stack กันดูนิดหนึงซึ่ง stack ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละตามตามพิมพ์นิยมที่มีอยู่ ใช่ไหมแล้วก็แสดงว่าพี่ก็แค่เช็คว่าถ้าแตกตรงงานก็มานั่งรันได้เลยคราวนี้ครับตุ้ยถ้าสมมติพี่เอามานั่งรันแล้วพี่เอาแอปของพี่ไปรันบนของของอาชูของ Microsoft แล้วมันเป็นเวนเ o r l ดอร์ลองอินป่ะพี่ต้องรันไปตลอดเวลาป่ะวันถึงวันหนึ่งพี่บอกพี่ไม่เอาแล้วพี่พี่พี่อยากเปลี่ยนค่ายแล้วหรือพี่อยากจะลงมาข้างล่างแล้วทําได้ไหมครับตุ้ย รจริงๆเรื่องการย้ายออกหรืออย่างเงี้ยคือ Microsoft เราเนี่ยไม่ไม่เป็นเวนเดอร์ล็อออยู่แล้วนะครับสามารถที่จะดึงออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับอย่างตัวเว็บไซต์เนี่ยเราก็มีอย่าง s t p นะครับที่แบบสามารถดึงออกมาได้เลย database สเราก็สามารถที่จะเอ,อ็กพอรมาได้นะครับยกตัวอย่างตัว S3P นะตัวนี้ผมแค่มาตรง d e p าร์ m e n t Center นะครับมันจะมีตัว s t p คีย์เดเวลเนะครับก็ตรงนี้มันสามารถที่จะ s t p เข้าไปแล้วก็โหลดไฟล์ออกมาได้เลยนะครับอ๋ออันนี้เหมือนที่มันช้าเนี่ยผมน่าจะยิง ตัวโหลดเทสทิ้งไว้อยู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาสตสต็อปก่อนนะครับปึ๊บนะครับแล้วก็ตรงนี้นครับก็จะมีคีย์เดนเชียลขึ้นมาให้เราดูนะครับเราสามารถทียดึงออกมาได้นะครับผมอ่างั้นหลักๆก,ก็คือว่าแสดงว่า Microsoft ก็เตรียมแพลตฟอร์มไว้ให้หน้าที่ของพี่คือเช็คว่าแพลตฟอร์มอันนั้นนะ่ะสแต็กเป็นตรงกับเวอร์ชันที่พี่ต้องการหรือเปล่าแลวพี่ก็อัปโหลดตัวโค้ดพี่ไปวางาไว้บนตาม FCP ตรงนี้เมื่อไหร่ที่จะจะ,จะเลิกใช้ก็ ก,ก็เลิกใช้ก็ดูโค้ดที่ลงมาแล้วก็ลบตัวนี้ทิ้งเข้าไปนะว่าเลิกกันใชน่เข้าใจว่าโหลดเทสน่าจะเสร็จแล้วบ่ะครับตรงสเกลที่เป็นไงบ้างครับทุกพาไปดูตัวหลอกนะครับว่ามันสเกลขึ้นแล้วก็สเกลลงยังไงบ้างนะครับนี่ครับอย่างตรงนี้อินสแต o เขาเป็น3เห็นไหมฮะอันนี้คือมัน มันดันขึ้นไปสามสามสามเครื่องแล้วนะครับถ้าผมย้อนมาให้ดูตรงนี้เป็นชั่วโมงนะครับจะได้เห็นช่วงที่กราฟมันวิ่งขึ้นเห็นไหมฮะมันขึ้นจากเครื่องไปสามเครื่องเห็นไหมครับเนี่ยสเกล up complete ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีหลอกขึ้นมาให้ดูแล้วครับว่าเอ้ยเราสเกลขึ้นไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะตั้งแจ้ง,จงตเตือนไปหาแอดมินไปหาอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับว่ามีการเรื่งขึ้นและแสดงว่าทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะสเกลดาวลงมาเอง แล้วก็าตามตามกฎที่เราตั้งไว้ไม่ใช่แบบอัพแล้วอัพเลยแบบจ่ายตังยาวอย่างนี้ก็ไม่ใช่อ่ะงั้นดีเลยครับงั้นตะกี้เราคุยงั้นกลับไปต่อเนาะเรื่องเรื่องเรื่องของคอมแพตเรียบร้อยเรื่อง Vendor l o g ็ล็นะครับว่าไม่มีประเด็นที่ขึ้นไปแล้วก็เอาลงได้คราวนี้ดูมันง่ายหมดเลยเรื่อง Security เป็นยังไงบ้างครับเรื่อง Security เรื่อง Compliance ครับตุยครับผม อ่า uh, ถ้าเป็นในตอนที่พี่ใช้ออนเพมมิสเสียงเดิมเงี้ยโปรติเรื่อง c ซ c u r ิตี้คอม a พลเนี่ยพี่พี่ทำยังไงครับจ้าคนออดห,หรือว่าทํายังไงให้มันคอมไพล์มันก็มีทั้ง2แบบแหละแต่ส่วนใหญ่แล้วเออมันทีมพี่อย่างที่บอกพี่เป็นบริษัทขนาดกลางไม่ได้ใหญ่มากก็ทํามันเองถูกไหมจะเอาเป็นก็ต้องยอมรับแหละว,ว่าเวลาจะดู Security Poster ว่าแบบตอนนี้ Sta t u สเป็นยังไงเครื่องไหนยังลงแพชห,หรือยังไม่ลงแพชหรือยังเป็นงานที่หนักพอสมควรแล้วก็เวลา ตามปิดดูโวหรือแม้กระทั่งทําให้ตัวเองรู้ว่าไอ้ตอนนี้เราโดนแฮ็กหรือยังหรือกำลังถูกแฮ็กอยู่ก็ก็เหนื่อยเหมือนกันนะถูกไหมฮะแล้วก็อีกอันนึงเวลาทําเรื่อง compliance บางบางโปรเจกต์เองต้องมีการทําที่เกี่ยวข้องกับ payment gateway ถูกไหมฮะมีเรื่องของ PCI DSS โอ้โหงานนี้งานหนักเลยเวลาต้องมานั่งตรวจสอบ process ของพี่ต้องมานั่งดูเรื่อง security เรื่อง ISO 2 7 0 0 1งานหนัก อืมครับผมจะบอกว่าถ้าพี่ขึ้นมาใช้ Microsoft ตัวเนี่ยครับ Microsoft Azure เนี่ยครับเรื่อง Security ต่างๆเนี่ยมันจะมีพรี i ิอยู่ในตัวแต่ละ Service อยู่แล้วนะครับสังเกตว่า เราจะมีในหัวข้อที่เป็นแบบพวก security monitoring อะไรเงี้ยซึ่งเราสามารถที่จะ monitor กับ security ดูในนี้ได้เลยนะครับอย่างอันนี้ผมมีหัวข้อ security อนะครับจะมีพวกไลค์คอมเมนต์ต่างๆว่าเออปิดพอร์ต80นะ https อะไรอย่างนี้นะครับแต่เซอร์วิสนี้เพิ่ง deploy ขึ้นมาก็เดี๋ยวยังไม่มีคอมเมนต์นะครับต้องรันไปสักประมาณวัน2วันก่อนนะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องของ compliance นะครับพี่ตรงนั้นเนี่ยผมว่าชีวิตที่ง่ายขึ้นเยอะเลยปกติแล้วเนีีย่ย Microsoft เราราคับม ตัวคอมไพแอนนะครับอยู่ประมาณ90ก่าตัวนะครับรองรับทุกอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพทย์นะครับที่เป็นตัวฮิปป้าอะไรเงี้ยนะครับตัวไฮเทคอะไรเงี้ยตัวซ็อกวันซ็อกทูนะครับอย่างบ้านเราก็ ISO 27001ูยถูกไหมครับซึ่งตรงนี้พี่สามารถที่จะไปดาวน์โหลดตัวเปเปอร์ลงมา และยื่นเองได้เลยย้ำนะครับพี่ดาวน์โหลดเองได้เลยนะครับเรามีพอร์ทัลตัวหนึ่งที่ให้ทางลูกค้านะครับเข้าไปสามารถดาวน์โหลดขึ้นมาเองได้นะครับนั่นแปลว่าถ้าพี่เป็นลูกค้าของอาชูพี่ดาวน์โหลดทำไมาแล้วก็ให้ตัวออเดอร์พี่เป็นเป็นเหมือนกับไปส่งไปให้เขาดูได้ว่าให้เลเยอร์ที่บอกว่าเป็นเลเยอร์สีขาวทั้งหมดเนี่ยที่ว่าเนี่ยรันโดยโดยไปกับซอฟตที่เซอร์ติฟายออเดพวกนี้มาเรียบร้อยหมดแล้ว ใช่ครับถูกต้องครับก็ต้องโหลดตัวอาชัวร์สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งตัวนี้ให้ดูนะฮะก็ดาวน์โหลดได้แต่ต้องล็อกก่อนนะครับต้องล็อกเมลนิดนิดเข้าใจได้จรับเออเราก็จะได้มาเป็นไฟล์เอฟก็ยื่นได้เลยนะได้ครับขอบคุณครับตุ้ยนั้นสรุปว่าคุยมาฟังทั้งหมดเนี่ยตุ้ยไอ้เซอร์วิสตัวนี้มันเรียกว่าเซอร์วิสอะไรครับตุ้ยอ่าเซอร์วิสพระเอกของเราเลยนะครับชื่อว่า Azure App Service ครับผมตัวนี้นะครับ ก็ตามือเลยเอาไว้ทําเป็นเว็บแอปมีเว็บไซต์แคทีีีเอสอะไรเงรี้ยดูด้านไหนสําหรับสําหรับท่านท่านผู้ชมนะครับแล้วอยากจะรู้ว่าดีเทลของตรงนี้เป็นยังไงเรามีซีรีส์นะครับที่ก่อนหน้านี้สามารถไปดูได้เรื่องแอปเซอร์วิสเราคุยในรายละเอียดเยอะเลยหรือในซีรีส์ของเราที่ชื่อตอนว่าเขียนแอปยังไงไม่ให้ร่มก็จะแบบเจาะลึกถึงเรื่องนี้รวมถึงวิธีการโหลดเทสด้วยนะครับก็แจ้งก็ก็เผื่อสนใจดูในดีเทลก็เชิญไปดูตรงนั้นได้เท่านี้ ราคานะครับตู้เป็นยังไงบ้างจะบอกว่าราคาครับที่ใช้ฟรียังได้เลยครับตัวเซอร์วิสที่มันเป็นฟรีเทียให้เราใช้งานนะครับซึ่งใครที่ยังไม่แน่ใจว่าแอปจะมาลานบนนี้ดีไหมเนี่ยแนะนําให้ลองใช้ตัวฟรีเทียก่อนก็ได้นะครับเอาลองเอามาเดเวลอปบนนี้ก่อนนะครับว่าแอปเราสามารถที่จะใช้งานด้านบนนี้แล้วมันลื่นๆไหมนะครับหรือว่าราคาเนี่ยเรามันมีเทียให้เลือกเยอะมากว่าจะเป็นแบบ เป็น Development t i ท r เป็น t ท e r สำหรับขึ้น r r o u u t t o o เททรับ dev t e ท t นะครับอย่างตัวฟรีเดี๋ยวบอกว่าโหลดอัปโหลดตัวไฟล์ของขึ้นไปใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่าแต่และก็จะมีฟีเจอร์ที่ไม่เหมือนกันนะครับก็บบสามารถลองศึกษาดูได้ครับผมผมเห็นหลายๆที่นะครับก็คือตอนเริ่มนะเริ่มจากฟรีเทียตรงนี้ก่อนเพื่อดูว่าลุคแอนฟิลเป็นยังไงนะครับบางแล้วก็หลายๆที่ซึ่งถ้าสมมติว่าคอมพิวไม่เกิน60นาทีต่อต่อวัน เป็นแบบไลฟ์เบรย์ไลฟ์เว็บไซต์ก็ก็ใช้ตรงนี้เป็นเป็นของจริงก็ยังมีถูกไหมครับแต่หลายๆที่เนี่ยอันนี้มันเป็นการลองแล้วก็ทำเดฟเทสเดฟเทสเสร็จปุ๊บนะครับเอ่อต้องการเพอร์ฟอร์แมนซ์มากขึ้นอาจจะขยับมาเป็นด1ตามที่เห็นหรือเป็น B1 ตามที่เห็นก็เดฟตรงนั้นก็ได้ถูกไหมฮะเดฟเสร็จปุ๊บโจโปรเดอร์ชั่นโปรเดอรชันจริงๆจะไปรันบน V M อยู่เหมือนเดิมหรือจริงๆบอกถ้าเป็นโปรเดอร์ชันปุ๊บก็คลิกไปที่แท็บโปรเดอร์ชันแล้วก็ แล้วก็อัปเกรดมันขึ้นมาเป็นบรชั่นก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรก็เลือกตามไซส์แล้วก็ฟีเจอร์ที่ตัวเองต้องการถูกไหมครับแล้วก็มีคำซ้ำเนี่ยมี r i ด้วยเขาเรียกว่า reserve instance หมายความว่าถ้าเริ่มใช้แล้วแล้วรู้แล้วว่าเอ้ยฉันชอบแล้วฉันลงสเปคนี้แล้วฉันใช้ยาวใช้ยาวในที่นี้คือฉันจะใช้แบบนี้ยปีรวด มันก็จะมีคอนแท c t บางประเภทที่เราสามารถคลิกแล้วแบบซื้อแบบ Research i n s t a n นตเหมือนกับเป็น Long Term Contract โมจะได้ลดส่วนลดหลายเปอร์เซ็นต์เลย On Top ตรงนั้นนะครับเราก็จะได้เปิดเครื่องทิ้งไว้ยาวๆได้นะครับคราวนี้ฟังดูน่าสนใจมากแล้วครับมีคนใช้เยอะแค่ไหนครับตุ้ย ต้องบอกว่าจริงๆแล้วลูกค้าของเราครับมีทั้งระดับที่เป็น small medium business corporate แล้วก็ถึงระดับ enterprise เลยนะครับผมยกตัวอย่างอย่าง,ง telco อย่างตัว banking นะครับอย่าง t o p a นการเนี่ยปกติแล้วเนี่ยการที่จะจดำเนินการธุรกิจพวกนี้ได้เนี่ยเขาจะต้องมีการผ่าน certification ต่างๆ pci dss iso sock o n sock t นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถมั่นใจได้ว่าลูกค้าเหล่านี้ขึ้นไปใช้งานแล้วเนี่ยเราสามารถตามเข้าไปได้เหมือนกัน นะครับยกตัวอย่างของ A.S. ครับเป็นเคสที่เราจอง iPhone ในปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นลูกค้าแบบถล่มเข้ามาเลยนะครับก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับหรือแม้กระทั่ง a อเชียแนะครับรถที่เป็นรถแท็กซี่สีฟ้าสไตล์รอนดอนหน่ครับที่เราเห็นวิ่งกันอยู่เนาะอันนี้ครับเขาก็ใช้งานอยู่บนอัชว์เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจอง ตัวแอปพลิเคชันเรื่องของอินเทอร์เน็ตต่างๆอยู่ด้านหลังก็อยู่ด้านบนอ z u r e นะครับหรือ b c h แหลายท่านอาไม่เคยคุณเคยนะอันนี้คือเป็นโรงพาบาลในเครือกรเกษรฎรานะครับก็รันอยู่บน Microsoft Azure เหมือนกันนะครับโอเคงั้นวันนี้สาระน่าจะครบถ้วนนะครับแล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ว่าเองั้นต่อไปเวลาผมจะทำ develop App ตัวใหม่ขึ้นมาจะรันอยู่บน VM ผมอาจจะต้อง เอาตัวแอปเซอร์วิสตัวนี้เข้ามาพิจารณาดูแล้วว่าโปรแอนคอนเป็นยังไงแบบไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมมากกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือพอมันเป็นแพสไอเลเยอร์สีขาวข้างล่างทั้งหมดผมแทบจะไม่ต้องดูแลเลยนะครับส่งให้ Microsoft ไปจัดก,การนะครับแล้วก็ ผมก็ต้องหาช่องทางวิธีเอามาประยุกต์ใช้แล้วล่ะเพราะว่าการแข่งขันทุกวันนี้มันสูงมากแล้วก็คนก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นง่ายๆนะครับงั้นหวังว่าเพื่อนๆน,นะครับทางบ้านนะครับได้ประโยชน์จากเอพอิโซดนี้นะครับวันนี้อโชเบสแคมผมและตุ้ยขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปเบสแพคทิศจากคุณเอ็กแลวก็คุณตุ้ยครับโอ้โหน่าจะได้รับความรู้กันไปไม่มากก็น้อยเนาะอย่าบเอ้ยถ้าเกิดเราต้องการสเกลแอปเห็นไหมแต่ก่อนมันยุ่งวุ่นวายมากเลยแต่ตอนนี้เป็นไง่่่าาายยนนนิิดเเีววครับกกไ,ไก้้มมลลล็นะจใปฮ ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะใช้บริการอาชัว a อปสวิตดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมครับผมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะและสำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับถ้าเกิดชอบถูกใจคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับตอนนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย